วันนี้น้องไรวินกับน้องไลลา มีอะไรจะมาให้เพื่อนๆดู นั่นก็คือ Wynn and Laa Family โอเค สวัสดีครับ อยู่กับช่องวินแอนลาแฟมิลี่โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ น้องไรวินกับน้องไลลา มีอะไรจะมาให้เพื่อนๆดู แต่ก่อนอื่นดูนี่ก่อนเลยครับ ดูทรงผมพี่ไลลาสินี่เพิ่งทำเสร็จเลยครับ คุณแม่ทำให้ครับผม นี่เลย ถักไหมนะครับ วันนี้น้องไรวินกับน้องไลลา มีอะไรจะมาให้เพื่อนๆดู นั่นก็คือ แทนแทนแทนว้าว พี่ไลลาได้ ตุ๊กตาสควิดเกมส่วนไรวินได้อะไรครับ
จะไป
อ๋อไรวินได้ถุงพลาสติกเหรอ ฮะไรวินได้ถุงพลาสติกหรืออะไร ว้าวนี่เลยของไรวินได้สไปเดอร์แมนนั่นเอง ไหนเอาออกมาดูดิแกะออกมาดูที่พี่ไลลามีอะไรมั่งได้ตัวอะไรมั่งคะ ไหนพี่ไลลาได้ตัวอะไรมั่ง
วินเอา
ว้าวฮะ อันนี้มันคือตุ๊กตาในสควิดเกมใช่ไหมครับมีตัวอะไรมั่ง
ควิดเกม อันนี้คือตุ๊กตาค่ะ
อันนี้ตุ๊กตา
อันนี้
โกโกวาเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้
อันนี้ผู้คุมเหรอคะ
เป็นผู้คุมสี่เหลี่ยมค่ะ
อ๋อ ผู้คุมสี่เหลี่ยม
อันนี้ผู้คุมสามเหลี่ยม
ผู้คุมสามเหลี่ยม
แล้วก็ผู้คุมวงกลม
ว้าว
เหมือนสัญลักษณ์เหมือนสัญลักษณ์อย่างนี้ค่ะ
ไหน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 ดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าค่ะว่าอันนี้เหมือนเป็นผู้จัดการ
เออ
ส่วนตัวนี้เป็นผู้เล่น
ผู้เล่นใช่ไหมคะ ว้าว ชุดโกโกวาไหนมีตัวอะไรอีก เอาไหมไหนเลวินได้ตัวอะไร
แล้วก็ ผู้เล่น
ว้าวอันนี้คือผู้เล่นเหรอเลวิน ว้าว ดูสิ ไหนในตัวต่อไปสิ
ตัวต่อไปเป็นผู้คุมสี่เหลี่ยม
ว้าว ผู้คุมสี่เหลี่ยมมีตัวอะไรบ้างอีกวิน
ต่อไป ผู้คุมวงกลม
คุมวงกลม
ต่อไปผู้คุมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม ว้าวดูสไป
ต่อไป
นะ
เป็นผู้จัดการ
ว้ายนี่ผู้จัดการเหรอหน้าดำเมี่ยมเลย ว้าวเลวินดูสไปเดอร์แมนสิวิน เลวินครับดูสไปเดอร์แมนหน่อย
ต่อไป
สไปเดอร์แมนมีท่าอะไรมั่ง
เป็น อันนี้
ว้าว ปล่อยใยปล่อยใยปล่อยใยใหญ่เลย ไหนดูดูซิมีท่าอะไรมั่ง ว้าวดูดิ
ท่าแรกก็คือท่าปล่อยใยค่ะ
นี่ ว้าวดูดิดูดูสไปเดอร์แมนนี่
ท่านี้ เหมือน
สไปเดอร์แมน
เหมือนท่านี้เหมือนกำลังจะปล่อยใยค่ะส่วนท่านี้มันทำเหมือน
ดูนี่ ว้าว หลาย หลายตัวมากเลย ดูดิ
ไม่เอาอะไรตัวต่อไปเป็นท่า
ไหนเอามาวางเรียงกันที่วางเรียงกันหมดเลย
โอเค
ทั้งผู้คุมทั้งสไปเดอร์แมนที่เขาจะรบกันเปล่าดูสิ
เฮ้ย
ว้าว วางเรียงกันเลย
อันนู้นได้เลย โอ้มันล้ม
ไหน ลอยได้เลยวิน
เอ้ยอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
ว้าวดูสิสองตัวนี้ไม่มาเลย
อะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ อะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
ว้าว ดูสิดูสิ ไหนพี่ลาเรียงดิ
นี่
ว้าว นี่เลย ปล่อยชุดใหญ่เลย ดูสิดูสิ
บายอะไรแล้ว
ว้าว มันมีแต่เหล่าบรรดาอะไรเนี่ย เต็มเต็มร้านไรวินไปหมดเลยเนี่ย ดูสิ ว้าวมีแต่
มีคนมาบุกรุก
มีแต่ดาวสตาร์ทั้งนั้นเลย ดูสิ ดูสิ
อู้
ว้าว เต็มไปหมดเลย เอ้า แล้วคนไม่คนนั้นหันหลังหันหันข้างให้ไลลาแล้ว เออ หันหน้ามาสิ ว้าว
ไอ้ยาแม่แหละ
โอเคไลวิน ไลวิน บอกเพื่อนๆนะ สั่งมาเล่นได้นะครับ ตุ๊กตาโมเดลผู้คุมกับสไปเดอร์แมนนะ คลิปนี้น้องไลลากับน้องไลวินขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องวินแอนลาแฟมิลี่ด้วยนะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ